โดเนทไปยังได้ยินเสียงเลย เนี่ย แต่ผมไม่ได้ยินเสียง ผมไม่ได้ยินอะไรเลย เป็นเพราะอะไร Why จำได้หมดเลย จำได้ทุกคน ผมต้องบอกก่อนว่าผมกลับมาแล้ว มันลิงก์เดิมไหมอ่ะ มันยังลิงก์เดิมอยู่ไหมอ่ะ ฝากแชร์ด้วย ฝากแชร์ด้วย ยังลิงก์เดิมอยู่อ่ะเปล่า ลิงก์ใหม่ใช่ไหม ฝากแชร์ด้วยที เดี๋ยวเราไปลอกการบ้านนะ สวัสดีครับ แชร์ด้วย แชร์ด้วย ดูอยู่ เร็วๆ right now right now แชร์ก่อนแล้วจะออกมาให้เห็น ได้ลอกการบ้านแล้ว ได้ลอกการบ้านแล้ว มา แปะแป๊บ ใช่ไหม มงกุฎผมเข้ากับชุดนะ มงลงแล้ว จริง <laughs> มันเหมือนผ้าคาดเข้ากับเสื้อ มาเพื่อชีวิตฮะ วันนี้มาเป็นธีมเพื่อชีวิต <laughs> แต่ว่าพอแบบทุกคนทักว่าเหมือนผ้าคาด มันก็เหมือนผ้าคาดจริงๆนั่นแหละ Happy Birthday ย้อนหลัง แฮปจ้า Happy First Anniversary Monster ชอบโปรเจกต์ไหม ขอบคุณมากเลยเห็นแล้ว แต่น่าเสียดายเนาะ มันออกไปไม่ได้ อวยพรครบ1ปี Monster นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support นะครับ ขอให้ชาว Monster ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพร่างกายกันดีๆนะครับ ผมคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา เอ๊ะ เหมือนอวยพรวันเกิด ก็อยากให้ ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะครับผม สู้ๆครับ ผมก็ สู้อย่างเต็มที่นะครับผม ความสุขของทุกคนต้องมาก่อน เฮ้ โห เรื่องผ้าอนามัยนี่แบบ คือผมว่าแค่เรื่องเนี้ย มันสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราถูก สอนมาตั้งแต่เด็กเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็อย่างข้อมูลเต็ม ข้อมูลที่ทุกคนแชร์กันความคิดของทุกคนน่ะ ตามนั้นเลยครับ ผมก็ แอบมีความคิดเห็น ไม่แอบหรอก ก็ ความคิดเห็นผมก็ไปในทางนั้นแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ การให้ความใส่ใจกับ เขาเรียกว่าเรื่องของเพศศึกษาและทางกายภาพและธรรมชาติความเป็นมนุษย์เนี่ย มันสำคัญแค่ไหนนะครับ และสิ่งนี้ มันอยู่ในหลักสูตรแล้วหรือเปล่า อันนี้ตั้งคำถามนะครับ เอาละจริงจังเฉยเลยมาทุกคนกลับมาเรื่องความสนุกความเฮฮากันต่อมา ผมใช่ผมแปลภาษาจีนผ่าน Google เกมมือถือตอนนี้ที่ชอบเล่นเกมคืออะไร Call of Duty Mobile Free Fire Call of Duty Mobile Free Fire Genshin Impact นี่นานๆเข้าไปเล่นที ไม่มี full song for member อะไรทั้งนั้น นั่นน่ะ just that just that it's finished พอแล้ว ตอนเป็นผู้กำกับเหรอครับตอนเป็นผู้กำกับ เหนื่อยครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็น thesis ไง แล้วก็มันประจวบกับว่าช่วงนั้นงานเยอะมาก นอนน้อยมากๆ ทักๆแต่ว่าก็ผ่านมาได้ไม่มีอะไรหรอกทุกคนรู้กันหมดแล้ว ชอบ BTS ไหม ก็ขึ้นบ่อยนะช่วงเรียนแต่ว่า พอแบบช่วงเย็นจะเป็น MRT ซะเยอะนะ แต่แดงแตงโป๊ะแมว ตอนเต้นกับพี่เบิร์ดเป็นไงบ้าง สนุกมากๆประสบการณ์ เหมือนเมื่อกี้มันจะหลุดไปแบบนึง อ่ะตอนเต้นกับพี่เบิร์ด ประสบการณ์ชีวิตมากทุกคน คือการที่จะแบบไปขึ้น stage กับพี่เบิร์ดเนี่ยมันคือแบบ มันคือเหนื่อยเหนื่อยมากๆเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยแต่มันสนุกนะเหนื่อยแล้วมันมีความสุขมากๆทุกคน ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าการที่แบบผมแบบ ชอบทำงานแบบ บ้าบอคอแตกแบบเอาให้สุดเอาให้สุดในการทำงานทุกวันนี้แล้วแบบ เป็นแบบนี้ได้ในทุกวันนี้เพราะ คอนพี่เบิร์ดส่วนหนึ่งเลยเพราะการที่เคยไปเต้นกับพี่เบิร์ดส่วนหนึ่งเลยครับ น้องสมัคร Disney Plus เหรอใช่ ใช่โลกิโลกิสนุกมาก สนุกมาก ไม่มีครับไม่มีของอะไรขาด บายไปเก็บเล่นกับกิจงายแล้ว อยากฝันดีต้องทำไงนอน แล้วพึ่งโชคชะตาว่าเราจะได้ฝันดีหรือฝันร้ายครับ